2 แอมป์งานโมครับ เครื่องเก้าปุ่ม ทำไมมืดล่ะ ได้แค่นี้นะครับ พอดีผมปิดไฟฝั่งนู้นไปเมื่อกี้ทำเสร็จแล้วผมไปข้างนอกแล้ว ไปส่งเลย นี่ 2 แอมป์ 5 ฮันตี้อารมณ์ได้ครับ งานโม ปรับ3 step ครับเดิมมา4 step นะครับ ผมพันหม้อแปลงได้แค่3 step พัน step ได้ไหมได้ครับ แต่มันไม่สวยครับ ผมลองแล้ว สายไฟมันจะออกไม่สวย ผมเลยเอาแค่3 step ไฟตรงนู้นก็เปิดอยู่ทำไมมืดจัง คีบแบตครับ 50 แอมป์ ลืมชาร์จครับชาร์จได้5 ทีเมื่อกี้500 วัตต์ฟิลิปครับไฟต่ำสุด งานโมครับตัวนี้ 2 แอมป์นะครับตัวนี้ step 2ครับ step 3ครับ ร้อนไหม ตอนนี้ไม่ร้อนครับ แต่ถ้า1,500 วัตต์มันจะร้อนแน่ๆครับ รับประกันเลยครับว่าร้อนแน่ๆ1,500 วัตต์ แต่ step แรกนะครับ step 3ไม่น่าดันออก step 3รอบมันเยอะครับ1,500 วัตต์ครับ step แรก ตัวนี้เดินได้เรือพอได้ครับ ผมลองใช้ตะแกรงตัวนี้ผมก็ใช้เหมือนกันที่บ้าน step 2ครับนี้ step 3ครับ ร้อนครับร้อนขึ้นมาเห็นเลยครับ1,500 วัตต์ ไม่แปลกครับว่าดันกำลัง จริงๆมันไม่ใช้ถึงขนาดนี้แล้วครับหม้อตัวนี้ น้ำประมาณ2 เมตรไม่เกินครับเต็มที่ โอเคครับขอบคุณครับ